เป็นไง ยังจะฝืนอีกใช่ไหม
เดี๋ยวกู
มันพอนะเว้ยจริงกับเพลงเนี้ย แล้วมันมันมากเลย
สวิตเตอร์อันนี้อะไร
มันความหมายดีอะกูชอบนะ
เจ็บกว่าคือเปียก
สองพันห้า
ร่างกายกดดัน
กูได้ฟรี
เว้ย
กูเล่นกูเล่นเกมกับมัน
เหรอ
แล้วกูได้โคตรโชคดีเลย
ลุลาไปแล้วลุลาไปละ
ไม่เอาคน
โอ
ค้นที่ลงท้ายด้วยหก
น่ารักเลย
ได้รู้ว่าคิดถึงกัน
หกสิบหกยี่สิบหก แม่งแจกของวันหกสิบคนกูได้ยี่สิบหก
เอาไปละสัตว์
ดูล่ะรู้ล่ะ
ฉันต้องการ
นี่โคตรโชคดีเลย
เออเพื่อนกูมาบอกโคตรโชคดีแม่งส่งให้ถึงบ้านเสียค่าส่งไปห้าสิบบาท
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เหรอ
เออ
โอ้ย
โอนโอนให้มันห้าสิบบาท
แดกขี้เลย
คุ้มยังไงก็คุ้ม
ทำไมกูเหมือน
เออ
เอาไปร้อยนึงก็คุ้ม
ไม่เคย
สองพันห้า
ไม่เคยฟังเพลงเลยวะ ดูเหมือนเพลงแม่งแปลกๆทั้งนั้นเลย
มาถึงวันแรกปุ๊บ เปลี่ยนแกะเปลี่ยนเลยมัน
ไม่บอกรักแต่รักมากปะล่ะ
ไหนอะ
บ้านประตูเอง
อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
คือเพลงอะไรวะ
ทำ
ประตูปิด
ไม่บอกรักความจริงคือมันรัก
โอ้ทำอะไรโอ้
อ๋อ
มาก
ประตูปิดไม่ได้
นี่ไอ้ก้าวร้องเหรอเนี่ย
เออ
ไอ้สัตว์
ไม่รู้เลยไม่เคยร้อง
มึงจะบ้าเหรอ
ติดไฟดังแกรบ
ร้องไงอะ
ก็พยายาม
ก็พยายาม
เอาไปขับก็ถือก็ถือกระจก
พยายาม ทุกๆวัน
ไป
ให้เรานั้นได้ใกล้
ไม่เวลา
พยายาม
ขับรถเอาไว้ในมันจะดูร้อนอยู่
พยายามจะส่งสายตา ให้เธอมารู้ใจ
ทุกทุกครั้ง
ใจก็สั่นไหว กลัวเธอไม่คิดอะไร
ไอ้เหี้ยแม็กแบบเดินมา
ต่อให้รักยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ สักเท่าไร
เปิดไม่ได้ว่ามันเปิดโลก
เล็กเวลา
เล็ก ที่อยู่ใกล้เธอ ไม่บอกรักความจริงคือมันรักมากไม่ส่งยิ้มความจริงในใจยังเขินอายแต่อย่างน้อยได้เดินกับเธอและทำทุกอย่างที่มีความหมาย
ฉันรักเธอ
ก็พอรู้ตัว
พอรู้ตัว
มั่นใจ
ใจ
ว่าเธอจะรักกันก็พอรู้ตัว
ฉันจะ
รักกันอยู่ทุกวัน รักแค่คำอธิบาย และทุกๆครั้งใจก็สั่นไหว
ทุก กลัวจะ
กลัวเธอไม่คิดอะไร
ต่อให้รักยิ่งใหญ่เท่า
ทำไมมันต่อไม่ได้วะ
ไม่กูไม่รู้กูไม่เคยฟังเลย
มัน
เล็กเวลาที่อยู่ใกล้เธอ
เล็กเวลาที่อยู่
ก็ไม่บอกรักความจริงคือมันรักมาก ไม่ส่งยิ้มความจริงในใจยังเขินอายแต่อย่างน้อยได้ยืนข้างเธอและทำทุกอย่างที่มีความหมายว่ายังไงกันฉันรักเธอ Hey yo คู่
แต่เธอรู้หรือเปล่าเธอ
ยิ่งรู้ใจว่าคนนี้ที่ยืนข้างเธอเขารักเธอมากแค่ไหน รู้บ้างไหมคนดี ขอบคุณครับสำหรับพี่แนบที่มาแรปให้ในวันนี้
โอ้โหด้วย
นี่วงอะไรครับเนี่ย
เลดโทสเก้า
ทูเก้า
เออเหี้ยมีถุยด้วย